สำหรับวันนี้ มีผู้ร่วมเสวนา2ท่านนะครับขอแนะนำ ท่านแรกก็คืออาชญาสิทธิ์ศรีสุวรรณคนหนุ่มลุ่มตาปีผู้ตกลงในหลุมรักที่วรรณกรรมขุดไว้นะครับ จะไม่ตกหลุมรักวรรณกรรมได้ยังไงนะครับในเมื่ออาชญาสิทธิ์เนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ วรรณกรรมซีไรต์นะครับแล้วก็ มีผลงาน รวมเล่มน่าสนใจเช่นบทกวีนอนดูดาวใต้ร่มไม้บ่ายวันศุกร์ รวมเรื่องสั้น บ้านเป็นที่อยู่ของคนอื่น รวมบทความผจญไทยในแดนเทศ แล้วก็อนาคตคงจะมีผลงานออกมาให้เรานักอ่านได้ติดตามกันต่อไปนะครับ ทั้งนี้สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะรู้จักอาชญาสิทธิ์สามารถหาอ่านบทความออนไลน์ได้ ทั้งจากมติชนสุดสัปดาห์นะครับวารสารลูสมีแล บีคัมมอน The 101 World นะครับ The Matter เป็นต้นนะครับส่วนผู้ร่วมเสวนาท่านต่อมาก็คือ ประณต พลประสิทธิ์นะครับเป็นนักเขียนนักวิจารณ์วรรณกรรมรุ่นใหม่ เคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับจากเวทีดวงใจวิจารณ์ ปี 2563 ในชื่อพุทธศักราชอัสดง กับทรงจำของแมวกุหลาบดำ100 ปีแห่งความโดดเดี่ยวฉบับกินพ้นทะเลและการเล่ร่อนของจิตวิญญาณนะครับซึ่งประณตใช้นามปากกาว่านายเถื่อน ปัจจุบันเป็นคนสอนหนังสือนะครับและผมชาคริตแก้วทันคำนักเขียนนักวิจารณ์วรรณกรรมซึ่งวันนี้รับบทบาทหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาและก็บรรยากาศเสวนานะครับผมก็อยากจะนำพานักอ่านท่านผู้ฟังแฟนคลับของรายการนะครับมารู้จักกับนักเขียนเจ้าของผลงาน นวนิยายที่เราจะมาพูดถึงกันในค่ำคืนนี้นะครับ จวบจนสิ้นแสงแดงดาวนะครับของกิติศักดิ์คงคาเนี่ย เป็นนวนิยายเล่มหนึ่งนะครับ ที่ใช้ ชื่อนี้นะครับเพราะว่านักเขียนเอง มีหลายนามปากกาที่ใช้นะครับซึ่งสำหรับกิติศักดิ์คงคาเนี่ยนอกจากจวบจนสิ้นแสงแดงดาวแล้วก็จะมีผลงานเรื่อง ร้านหนังสือ 24 ชั่วโมง สุดท้ายนะครับแล้วก็ ในบุราณเลิกนะครับนอกจากนี้ยังใช้นามปากกา ลงทุนศาสตร์นะครับกับสารคดีเรื่อง Money Lecture เรียน1ครั้งใช้ได้ทั้งชีวิตนะครับ นายพินต้ากับนวนิยายเรื่องเกียร์สีขาวกับกาวสีปุ่น ภาค1 2 3และก็ภาคพิเศษครับใครคืออองชองเต รักครั้งใหม่ของนายเลี้ยงเดี่ยวนะครับโอปติกะอำพรางสามฤดูเป็นหนึ่งเรา สารคดีเรื่องมนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำนะครับซึ่งผลงานเล่มนี้เนี่ย ได้รับรางวัลชมเชยจากเวทีสปท.เมื่อปี 2563 รวมไปถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1 Seven Book Award ครั้งที่ 19 ปี 2565 ล่าสุดนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาจริงๆนะครับผมจะอ่านบทกวี1ชิ้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับ จวบแสงจะแดงลับ สุรีจับกับเมฆา คล้อยค่ำกลืนอำภาอบทิวาลงราตรี จนผันตะวันส่อง นภาผ่องคร่องยินดี งดงามมาตามที สลับที่เป็นเงื้อมเงา สิ้นสูญศรัทธาสารอุดมการณ์ผละผ่านเบา ผลิแรกแตกดังเยา ใต้ร่างเงาแห่งความกลัว แสงคงตรงสว่าง เหนือท่ามกลางแห่งมืดมัว หนึ่งในความหวาดกลัวกระจ่างทั่วเป็นเมธา แดงดำด้วยความหวัง ฟ้าเรื่อรังจะยังมา รุ่งเช้าคราวสัญญา อาทิตย์ฉายที่หมายปอง ดาวยังยั้งเสมอ ตราบเท่าเธอจะหันมอง ความหวังรั้งเรืองรอง ทั้งฟ้าผ่องและอนธการ บทกวีที่ผมอ่านนะครับแต่งด้วยคำประพันธ์ กับยานี11จำนวน6บทหรือว่า24วรรคนะครับเท่ากับจำนวนตอนในนวนิยายเรื่องนี้ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบ ที่ดีนะครับ แต่ว่าแต่ละชื่อเรื่องเนี่ยจะมีความสำคัญและก็สัมพันธ์กับตัวบทในแต่ละตอนหรือไม่สิ่งนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าหลังจากอ่านบทกวีนี้ทวนถึง2รอบแล้วเนี่ย ผมบอกตามตรงว่าเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามนะครับ กับคำที่นักเขียนใช้ในบทกวีชิ้นนี้ซึ่งมีลักษณะของ กลอนพาไปและมุ่งเน้นแต่จะให้สัมผัสในและก็สัมผัสอักษรนะครับจนหลงลืมความหมายที่ต้องการจะสื่อนะครับ ทั้งนี้เนี่ย นักเขียนก็คงจะ กำลังอธิบายนะครับถึงช่วงเวลาของยามเย็นที่ดวงตะวัน กำลังเลื่อนลับนะ แล้วก็ความมืดมัวก็จะมาเยือนกับท้องฟ้า ที่ถูกเปรียบเป็นความกลัวนะครับ จวบจนแสงแห่งวันใหม่จะมาเยือนซึ่งสื่อเป็นความหวัง ในเวลากลางวันนะครับส่วนเวลากลางคืนก็จะมีแสงดาวทำหน้าที่นั้นซึ่งเป็นความเปรียบเก่าใช้กันมาซ้ำแล้วนะครับผมมองเองนะครับตรงนี้ เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ จากตรงนี้เองเนี่ยผมก็เลยอยากจะเสนอว่านักเขียนนะครับหรือแม้แต่ท่านผู้ฟังท่านอื่นๆนะครับ สำหรับการเขียนไม่ว่าจะบทกวีหรือว่าเรื่องสั้นนวนิยายนะครับ ควรที่จะถอดรหัสปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับ ไม่ว่าจะเกิดขึ้น ในสังคมปัจจุบันร่วมสมัยยังไงก็ตามนะครับพยายามเชื่อมโยง สิ่งที่เรากำลังพูดถึงกับสิ่งอื่นหรือเสนอความหมายใหม่ที่มันซับซ้อนกว่านี้นะครับ ทั้งนี้หากพิจารณาจากบทกวีนี้อีกครั้งนะครับนักเขียน นำเสนอเนื้อหาแบบบรรยายนะครับจึงเกิดคำถามขึ้นเป็นครั้งที่สอง ว่านักเขียนเขียนบทกวีนี้ก่อนหมายถึงวางแผนการเขียนนะครับหรือว่าเขียนหลังให้ครบกับจำนวนบทหรือตอนในนวนิยายเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง ย้ำอีกครั้งว่านวนิยายเรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่าจวบจนสิ้นแสงแดงดาว และถ้าหากท่านผู้ฟังนะครับสังเกตก็จะเห็นว่านักเขียนใช้คำคู่สัมผัสอักษรนะครับจจสสดดนะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็จะมาพบกับ ผู้ร่วมเสวนาทั้งสองท่านนะครับโดยผมพยายามตั้งคำถามเป็นคำถามแรกนะครับว่า จวบจนสิ้นแสงแดงดาวนะครับในความหมายของชื่อเรื่องนี้เนี่ยในมุมมองของ ผู้ร่วมเสวนาทั้งสองคนเนี่ย คิดเห็นเป็นประการใดนะครับอยากจะให้ อาชญาสิทธิ์ เริ่มก่อนครับ อย่าลืมเปิดไมค์ด้วยนะครับหรือประณตก็ได้ครับประณตเริ่มก่อนก็ได้ครับความหมายของชื่อนวนิยายเรื่องนี้ครับจวบจนสิ้นแสงแดงดาวครับว่ามีความหมายอะไรสื่ออะไรครับ
ครับ ผมไปเจอท่อนหนึ่งครับพี่ชาคริตที่ตัวละครเขาบรรยายถึงเกี่ยวกับสีใช่ไหมครับ
ครับ
ก็
อ๋อครับ
สีที่ว่า คุณทีเนี่ยแต่ว่าในตัวบทเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เขา เราพอจะเดาได้แหละว่าตัวละครเนี่ย เป็นคนตาบอดใช่ไหมครับผมแต่ว่า
ครับ
ผมไม่เจอคำว่าคนตาบอดผมอาจจะ เล่นเล่อตรงไหนแต่ว่าผมในตัวบทผมไม่เห็นคำว่าคนตาบอด เขาพยายามผมว่าเขาพยายามหลีกเลี่ยงคำว่าคนตาบอดนะครับผม
อืม ครับ
ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วเขาพยายามเป็นเขาใช้ผัสสะนะครับผมหลายๆอย่างพวกสัมผัสต่างๆ ที่แทนการมองเห็นใช่ไหมครับผม
ครับ
แล้วมันมีฉากหนึ่งที่ช่วงต้นเรื่องเนี่ยที่ตัวละครเขาพูดถึงสีใช่ไหมครับ
ครับ
สีต่างๆแล้วเขาอธิบายว่าสีแดงเขาคุยกันเรื่องสีแดงว่าสีแดงหมายถึงอะไรถ้าเปรียบเป็นอารมณ์ใช่ไหมเขาว่าเป็นความหวัง
อืม
ผมก็เลยตรงนี้ผมมามองถึงชื่อเรื่องว่าจวบจนสิ้นแสงแดงดาวเนี่ย
อืม
ผมก็ มันก็มีคำพ้องไอ้จวบผมก็เลยเอาแดงเนี่ยมาแทนคาบก็เลยกลายเป็นว่าจวบจนสิ้นแสงแห่งหวัง
ครับ
ในตัวเนื้อหามันก็ประมาณ เหมือนจะบอกว่าแบบจนกว่าเราจะหมดความหวังในการมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับผม เราต้องตัวละครก็จากที่ในเรื่องก็พยายามดำเนินไปต่างๆใช่ไหมในระหว่างการเดินทางนะครับผมก็ ชื่อเรื่องผมก็ว่า ถ้าแปลงเป็นจวบจนสิ้นแสงแห่งหวังเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเข้าทีอยู่นะครับผมพี่ชาคริต
ครับ แล้วสำหรับอาชญาสิทธิ์เองล่ะครับแครปคิดเห็นยังไงครับกับชื่อนวนิยายเรื่องนี้ว่ามันสื่อถึงอะไรบ้างยังไงครับ
ครับก็จริงๆผมเห็นชื่อครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับแบบที่ว่าไม่ได้รู้เนื้อหาอะไรเลยเนี่ยครับพอผมเห็นแดงดาว
ครับ
ดาวแดงเนี่ยผมเดาไว้เลยก่อนเลยว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กระบวนการคอมมิวนิสต์ ทีนี้พอผม
อืมครับครับ
ผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าเขาจงใจหรือเปล่าแต่ว่าตอนแรกสุดแต่ผมไม่รู้ว่าฉากมีฉากในเขมรอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ผมก็นึกว่าสงสัยเขียนพวกเรื่องแนวแบบขบวนการฝ่ายซ้ายในเมืองไทยอะไรอย่างนี้แหละใช้ฉากอะไรเงี้ยพอเห็นคำว่าแดงดาว
ครับ อืม
ดาวแดงอย่างเงี้ยคืออันนี้เป็นภาพที่ว่าผมนึกถึงเลยแล้วก็เขาทำสีปกหนังสือ
ครับ
แดงๆอะไรด้วยใช่ไหมผมก็อ๋อแน่นอน
ใช่ใช่
ทีนี้พอไปอ่านแล้วทราบเนื้อหาเนี่ยก็พบว่าอ๋อเขาพูดถึงเหตุการณ์ เขมรแดงด้วย ซึ่งมันก็ยังเข้าเขาครับถ้าเขมรแดงเพราะว่าขบวนการเขมรแดงจริงๆที่เขาเรียกเขมรแดงก็เพราะนี่แหละเป็นคอมมิวนิสต์อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับผมคิดว่าการชื่อเนี่ย
อืมอืม ครับ
คือถ้าเราดู ในท้องเรื่องเขาเรียกอะไร แก่นเรื่องอ่ะก็คงพูดเรื่องความหวังเหมือนอย่างที่คุณประณตบอกนะคือถ้าจะพูดว่าจวบจนสิ้นแสงแห่งความหวัง
ใช่ ครับ
ก็ได้แต่ทีเนี้ยผมคิดว่า อันนี้ผมเดาใจคนเขียนนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงแต่ผมคิดว่าการใช้แดงดาวเนี่ย มันเพื่อเพิ่มนัยยะทางการเมืองด้วย แทนที่จะสิ้นหวังหรือ
อืม ครับ
สิ้นแสงความหวังอย่างเดียว ไอเนี้ยคือเป็นการปูพอสมควรให้เห็นว่าเนี่ย ไปสู่เรื่องเขมรแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมคิดว่านะผมคิดว่าการใช้คำนี้แต่ทีนี้ถ้าสมมุติใช้ว่าจวบจนสิ้นแสงดาวแดงอย่างเงี้ย มันก็ไม่สัมผัสใช่ไหมเพราะว่าผมดูแล้ว
ใช่ครับไม่สัมผัส
เขาตั้งใจจะแม้กระทั่งการตั้งชื่อ ตอนแต่ละตอนเนี่ยก็อยากจะให้เป็นคล้องจองเป็นแบบว่าเป็นกาบยานีใช่ไหมครับผมก็คิดว่าจวบจนสิ้นแสงแดงดาวอย่างเงี้ยก็
ใช่ ครับ
ดูน่าสนใจดู
ครับ
ไพดูไพเราะอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ผมนะหลายๆคนถ้าเห็นแต่ชื่อตอนแรกอะนึกถึงคอมมิวนิสต์ก่อนเลย ซึ่งก็ไม่ผิดจริงๆก็ไม่ผิดเลยเพราะว่ามันแม้ว่าจะไม่พูดถึงคอมมิวนิสต์ในเมืองไทยก็พูดถึงขบวนการเขมรแดงก็ใช่
อืม ครับ ครับ
ครับ อันนี้ที่เกี่ยวชื่อครับ
ก็ยัง ครับพอพูดถึงชื่อแล้วก็ความหมายเนี่ยประนตนำเสนอว่าพูดถึงสีครับผมเห็นอยู่เหมือนกันว่าสีแดงสีอะไรที่เกิดที่ ใต้ต้นลั่นทมใช่ไหมครับที่จะเราจำฉากนั้นได้แล้วพูดถึงว่าแดงกุหลาบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับส่วน
อ่า
แคทเองเนี่ยมองว่า แดงดาวดาวแดงเนี่ยมันต้องนำเสนออะไรที่เกี่ยวกับกระบวนการคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับแล้วก็ทีนี้เนี่ย พอพูดถึงความหวังอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิต ที่เกิดกับเหตุการณ์ทางการเมืองในเขมรเองใช่ไหมครับรวมไปถึง นอกจากชีวิตเนี่ยรวมไปถึงความหวังที่จะประเทศเนี่ยจะได้กลับมาสู่ระบบประชาธิปไตยอะไรประมาณนี้นะครับผมมองแบบนั้นก็เห็นด้วยทั้งสองท่านนะครับที่พยายามตีความ ชื่อนวนิยายเรื่องนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเป็นชื่อที่เพราะนะครับที่เพราะแล้วก็หน้าปกเนี่ย ที่ผมทราบในหน้าเครดิตเนี่ยก็วาดโดยนักรบบุญมนัสนะครับก็ถือว่า
อ่า
นำเสนอได้ดีมากนะครับมีทั้งดาวมีทั้งสีแดงมีทั้งความมืดนะครับแต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีขาวนะครับแทนความสว่าง เป็นแสงนำทางได้ครับแล้วก็มีตัวละคร เป็นผู้ชายสองคนก็ในเรื่องนะครับก็คือผู้เล่า ไม่ใช่ผู้เล่าขออภัยครับก็เป็นตัวละครเอกนะครับ ก็คือรุธิระนะใช่ไหมครับแล้วก็ แต่อีกคนหนึ่งก็เป็นอุทิศนะครับเป็นคนรับใช้เนี่ยทีนี้มาพูดถึงต่อมานะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ผม พลาดเอ่ยพูดถึงผู้เล่านะครับ ผู้เล่าในนวนิยายเรื่องนี้เนี่ยในมุมมองของแคลสเองนะครับ มองว่ายังไง สำหรับผู้เล่า
หมายถึงว่าตัวละครผู้เล่าเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ ผู้ ใครเป็นคนเล่าอะครับไอในเรื่องนี้เนี่ย สรรพนามบุรุษที่สามได้ไหมครับเป็นผู้เล่าหรือว่าตัวนักเขียนเองนะครับผมมองว่าเป็นตัวนักเขียนเองนั่นแหละเป็นผู้เล่าหรือว่ามันเป็นเสียงบนหน้ากระดาษใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยพอเราจะพูดถึงว่าการเล่าของเขาเนี่ยมันเล่าได้
ใช่ ใช่
ดีหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่มีการสับสนในตัวเองไหมหรือว่า
อืม
ครับ ก็อยากจะให้ในมุมมองของนักอ่านก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงมุมมองถ้าเราเป็นนักเขียนเองเนี่ยนะครับเราจะให้ใครเล่าอะไรประมาณนี้ครับเชิญครับ
อ๋อครับผมคือการเล่าเนี่ยจริงๆ ผมคิดว่าการเล่าการเล่าในหนังสือเล่มนี้นะครับ มัน มีจุดที่ทำให้ตอนเราอ่านแล้วเราสะดุดก็คือ
ครับ
มันสับ มันสับสนว่าตรงไหนเป็นอะไรอ่ะนึกออกไหมคือเหมือนกับว่าการ ในวรรณกรรมนะครับบางทีมันจะต้องมีบทบรรยายใช่ไหมครับแล้วก็จะมีบทแบบว่า
ใช่
ตัวละครพูดอะไรแต่อันเนี้ย เสียงเล่าเนี่ย มันดูเหมือนกับว่าเขียนในระดับแบบเดียวกันหมดเลยเป็นถ้อยบรรยายหมดเลยเนี่ยมันเลยทำให้แบบว่า
ครับ
เออ ดูเหมือนกับ ถ้าสมมุติอ่านแบบว่า ไม่แบบไม่จดจ่ออะมีโอกาสหลุดไปได้ว่าตอนนี้
ครับ
มันเป็นยังไงเรื่องเล่ามันเป็นเสียงไหนแล้วคือผมคิดว่า
อืม
อันนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเน้นไปเน้นถึงการแบบว่า เน้นจะบรรยายหรือเน้นการใช้ภาษาให้สละสลวยจนบางทีเราลืมคำนึงว่าอ๋อไอ้เสียงที่มัน เขาเรียกอะไรมันต่างควรจะให้มันต้องต่างแบ่ง
ใช่ใช่
แบบอันเนี้ยเลยทำให้แบบว่าคนอ่านอาจจะสับสนได้ก็คือบางครั้งอ่ะ
ครับ
อ๋อนี่เป็นเสียงเล่าตัวละครนี้แล้วเหรอหรือนี่เป็นเสียงของผู้เขียนหรือว่านี่เป็นเสียงคือ มันเหมือนกันหมดเลยครับจริงๆมันจะต้องมีแบบว่า เสียงผู้เขียนตรงนี้นะนี่เสียงตัวละครนะนี่เป็นเสียงพูดอะไรเงี้ยผมว่าเล่มนี้คือจริงก็น่าสนใจแต่ว่า
อ่าอ่า ครับ
ผมว่ามัน พอมันแบบเล่าแบบเหมือนกันหมดอะเล่าด้วยเสียงเหมือนจะเป็นประหนึ่งเสียงเดียวกันหมดอะมันเลยดูเหมือนกับว่า เพราะอะไรมันเป็นถ้าสมมติเป็นผู้เขียนเล่าก็เราก็เห็นว่าแต่ตัวผู้เขียนอย่างเดียวเลยตัวละครมันไม่ได้ส่งเสียงของมันเองเท่าที่ควรนะครับ
ใช่ อ่าอ่าอ่า